การแพร่ระบาดของเชื้อแบคทีเรียอีโคไลที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบรายในยุโรปแล้วตอนนี้ครับ วันนี้ผมมีรายงานพิเศษของคุณภัทร จินตนกุลครับว่าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเข้ามายังประเทศไทย รวมถึงคนไทยเองจะต้องรับมือกับวิกฤตครั้งนี้อย่างไรครับ
เชื้อแบคทีเรียอีโคไลสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่ระบาดอยู่กว่า สิบ ประเทศทั่วยุโรปในขณะนี้ นับว่าเป็นการระบาดครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของโลก ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยอาหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเวศ ตุ้ยเต็มวงศ์บอกว่า จริงๆแล้วเชื้อแบคทีเรียอีโคไลพบได้ทั่วไปตามลำไส้ของสัตว์เลือดอุ่นทุกชนิด ซึ่งมันแบ่งตัวได้อย่างรวดเร็วภายใต้อุณหภูมิและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และสามารถกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลา
จริงๆชื่อเขาชื่อ อีโคไลนี่ก็ Escherichia นี่เป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์ไอ้คำว่าโคไลนี่แปลว่าลำไส้
ค่ะ
ก็คือเป็นเชื้อเหมือนกับเชื้อประจำถิ่นในลำไส้ของเรานี่เองฮะแบคทีเรีย อีโคไลเขาก็มีเชื้อโรคของเขาเขาก็มีกลุ่มที่เป็นโรคก็คือกลุ่มพวกไวรัสนะไวรัสอาจจะไป infect ตัวหนึ่งแล้วไปติดเชื้อไปทำลายตัวหนึ่งแล้วก็เอายีนอีกตัวหนึ่งมาส่งตัวนี้อะไรเงี้ยเขาจะเรียกเป็น transduction ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งทำให้ อีโคไลเนี่ยมีการกลายพันธุ์ออกไปซึ่งซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วแบคทีเรียเจริญเร็วมากนะครับที่อุณหภูมิร่างกายสามสิบเจ็ดองศาเนี่ยแบคทีเรียอย่าง อีโคไลเนี่ยน่าจะใช้เวลาสัก สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีในการแบ่งตัวหนึ่งครั้งนะครับเพราะนั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ่อเอ่อหนึ่งชั่วโมงนี้ก็จะแบ่งตัวประมาณสามรอบถ้าเจ็ดชั่วโมงนี้เข้าไปจากหนึ่งตัวนี้เป็นสองล้านกว่าตัวครับ
โห
ซึ่งอัตราการกลายพันธุ์ก็อาจจะโอ้ยหนึ่งในล้านหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามาดูที่ที่ผมพูดแล้วมันกลายเป็นว่าแทบจะกลายพันธุ์ทุกวัน
ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยอาหารบอกว่าปกติแล้วเชื้ออีโคไลจะทำให้เกิดอาการท้องร่วงในเด็กและผู้สูงอายุ เพราะว่ามีภูมิคุ้มกันที่ต่ำ แต่การระบาดในครั้งนี้กลับเกิดมากในผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้หญิงที่รับประทานผักสลัดมากกว่า ทำให้คาดว่าน่าจะมาจากการปฏิบัติที่ไม่ตรงตามมาตรฐานของฟาร์ม
เพราะอีโคไลตัวนี้อยู่ในลำไส้ของสัตว์ นะลำไส้ของสัตว์เลือดอุ่นซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเนื้อเป็นพวกวัวเป็นพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เป็นพวกสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับมันมันเกิดได้กับทุกฟาร์มนะครับทุกฟาร์มที่มีการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง หรือละเว้นในบางตัวเช่นเช่นเรื่องของการนำมาปุ๋ยหมักมูลสัตว์มาเป็นมาเป็นปุ๋ยเนี่ยนะครับแล้วก็พอเมื่อเก็บเกี่ยวปุ๊บการเก็บเกี่ยวดีหรือเปล่าเก็บเกี่ยวแล้วเกิดการปนเปื้อนอีกก็มีอีกฮะการเก็บเกี่ยวแล้วเก็บเกี่ยวก็มีอาจจะมีใส่กระบะเลยหรืออาจเก็บเกี่ยวไปกองกับพื้นไว้ก่อนตัวนี้ก็โดนดินโดนอะไรต่างๆก็มีการเก็บเชื้อขึ้นมามีติดเชื้อขึ้นมาได้เช่นเดียวกันเพราะในเรื่องการดูแลการเก็บเกี่ยวรักษารวมถึงการขนส่งนะฮะมีอยู่รายหนึ่งขนส่งแล้วก็รถขนส่งก็ขนส่งหลายๆอย่างปรากฏว่าไปขน มูลสัตว์มาเสร็จปุ๊บก็มารับจ้างขนส่งผักอย่างนี้ก็เกิดการปนเปื้อน มันมันเกิดขึ้นได้ตลอดขั้นตอนการเรื่องอาหารนะครับ
อาจารย์ประเวศบอกว่ามีโอกาสที่เชื้อจะแพร่เข้ามาในไทยได้เช่นกัน เพราะทุกวันนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกและรวดเร็ว แต่อาจารย์ยืนยันว่าจะไม่มีการเผยแพร่จากคนสู่คน เหมือนเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันได้ทางลมหายใจอย่างแน่นอน เพราะเชื้อแบคทีเรียจะต้องมีพาหะนำโรค ในกรณีนี้ก็คืออาหารนั่นเอง
จริงๆเชื้อนี้มีรายงานว่าจากคนสู่คนแต่ผมเข้าใจว่าคงจะหมายถึงว่าจากคนที่เป็นโรคนะครับแล้วก็เกิดการปนเปื้อนไปสู่อาหารไปสู่ภาชนะที่สัมผัสอาหารและเข้าสู่อีกคนหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นก็การที่ติดจากคนสู่คนทางการไอจามนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้มีการติดต่อสื่อสารคนยุโรปมาเมืองไทยเยอะแยะคนไทยไปยุโรปเยอะแยะแล้วกลับมานะฮะจะเห็นเราจะเห็นว่าตอนที่มีระบาดเรื่องไข้หวัดนกไข้อะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะเห็นว่ามีการควบคุมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมาเมืองไทยถ้าจะพูดถึงว่ามีก็มีนะครับผ่านนักท่องเที่ยวมาแต่ทางด้านอาหารทางด้านอย.ของเราก็ดูแลอยู่นะครับทางด้านอาหารด้านอะไรต่างๆก็มีเรื่องอาหารกับเรื่องคนเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าคนมาถึงปุ๊บก็อาจจะมาแพร่ได้
ส่วนประเด็นที่มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเชื้อแบคทีเรียอีโคไลมักระบาดในประเทศที่พัฒนาแล้ว อาจารย์ประเวศมองว่าเรื่องนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกัน เพราะประเทศที่พัฒนาแล้วมีความต้านทานต่อเชื้อโรคที่ต่ำกว่า แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นกับภูมิต้านทานของแต่ละคนเองด้วย เชื้อแบคทีเรียอีโคไลที่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ เกิดจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปก็จริงค่ะ แต่ก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมนั้นตระหนกมากจนเกินไป แต่อยากให้พึงตระหนักค่ะว่ามันก็มีวิธีการป้องกันเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการทานของร้อน ใช้ช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือให้สะอาดทุกๆครั้ง เหมือนเช่นที่กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศเอาไว้ค่ะ ซึ่งก็เป็นวิธีการป้องกันที่ดีวิธีหนึ่งเลยทีเดียว ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ พัฒน์จินตนกุล เนชั่นทีวี รายงาน